ดีค่ะ คุณเจี๊ยกนะคะ คุณเจี๊ยก
เจี๊ยก เจี๊ยกไม่ได้ดูละครเลยเจี๊ยกอ่ะ
เจี๊ยกไม่ได้ดูละครเลยค่ะ
เออ พี่คิมไปไหนพี่คิมเข้าเมืองครับ
พูดเหมือนว่าเราอยู่บ้านนอก
พี่น้องคู่นี้ เอออะไรวะน้อง
เออกูอยู่บ้านนอกก็ได้
ทนายพี่น้องน่ารักพี่คิมไปไหนเข้าเมืองไงพี่คิมอยู่กับใครนะอยู่กับแดนกับทอมกับเจน ครับ อู้อะไรวะ
อู้กำเมืองให้หรอ
อู้สกกรรม
สักกำบอ
ให้อู้กำเมืองว่ะ
สักกำบอ
สกกรรมเหรอ
โอ้เฮีย สักกำบอ
ต้องมาถึงบ้านแล้วถึงแล้วครับถึงแล้วครับ เมียงจะขายของอะไรป่ะครับช่วงนี้จะทำผลิตภัณฑ์ขาย ใช่ถ้าอะไร ดีจริงแล้วทำก็ดีใช่ป่ะก็จะพูดให้มันดิบดีฮะ
ใช่ ใช่ เราขายของได้ตามสไตล์เรา
เออ <laughs> อันนี้ร้านค้ามันจะมาดูไหมเนี่ย
เออ <laughs> ไม่ใครจะส่งให้กูใช้ดีกว่า
เขาก็คงขายของอยู่ ไม่ขายของเราอ่ะเราอยากทำอะไร
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้โอเค
ขายคอนโด
ได้ อ้าวเพิ่งซื้อได้ข่าวขายแล้วเหรอ
ขายคอนโด
IG ที่มาแล้วนะคลา
โอ้ยเราอยากดูลากมากเลย เรารอดูลาก จริง ๆ บอกพี่ออฟเอาเราไปเป็นแบบตัวประกอบก็ได้เราอู้กำเมืองได้นะกาพี่ออฟทำไม
เออก็ไม่บอกเนาะ เออทำไมเออ
เออแล้วทำไมแกคิดไม่ได้วะ
โอ้โหว่างไปถ่ายเชียร์
ก็
ว่างไปถ่ายเชียร์บินทุกวัน
นี่ฉั
เจอหน้าก็ไม่เจอกันเนี่ย
นยุ่งยิ่งกว่าดาราอีกนะแก วันว่างยังไม่ค่อยมีบิน3 วัน 4 วัน หยุดกลับบ้านกรุงเทพวันสองวันเงี้ย
ออกกำลังกายเหรอคะเนี่ย ออกเสร็จแล้วค่ะอยากกินขนมถ้วย บอกแล้วเหรอมีเหรอ
ไม่เรา มันฉันไม่ใช่ขนมถ้วยมันขนมอะไรปุยฝ้ายวันนั้น
อ๋อ ปุยฝ้ายที่ทำใช่ไหม
เออขนมแม่
นี่ไง นี่ไงโอ้โหเราไม่ได้ถือติดมาเรามีเบอร์ที่จะโทรสั่งคุณแม่เราได้ด้วยนะ
ก็ แล้วก็
เฮ้ยยังไงดีอ่ะเราให้เบอร์แม่ทิ้งไว้แล้วก็สั่งออเดอร์ป่ะ
ทำตาม
คนเขาแบบจะได้กินฝีมือแม่เราด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว รอทำรอบหน้าแล้วว่ากันดีกว่า ถ้าจะทำถ้ารู้ว่าจะทำแล้วเดี๋ยวเราจะบอก มีว่ากี่มีบอกเป็นจำนวนให้แล้วกันเนาะว่าได้กี่ถุง
เหรอ
แกทำวันหนึ่งมันร้อนนะเว้ย มันร้อนมันต้องอยู่หน้าเตามันเหนื่อยเหมือนกันนะคะคุณ
เออ
ชอบทำไหมก็ชอบนะ แต่ มันย่อยตีนย่อยมืออะ
เออ
เออ
อยู่ไกลอ่านไม่ออกมันต้องใกล้พอใกล้ปุ๊บก็ไม่เห็นหน้าอีกพอใกล้ปุ๊บเนี่ยหน้าหายพอไกลๆอ่านไม่ออก
ใช่ หน้า เออ หรือเราต้องทำตัวใหญ่ขึ้นแล้ว หรือเราต้องใช้ iPhone พัดวะ หรืออะไรที่มันจอใหญ่
โอ้ ไม่ออกจริงๆว่ะอ่ะเปลี่ยนกันถือบ้างเมื่อย
ๆไม่เห็นเหมือนกัน ฮิฮิ ส่งไม่ทันอะไรพูดที่นี่พี่หมาพูดเหนือให้ฟังหน่อยนี่อ่านไปยัง
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวคือมันมัวนี่คือเพราะจอใช่ไหม
เออเหรอ มัวตั้งนาน
มันก็
จะฮื้ออู้อะหยัง
นั่นนะ
ตะกี้ก็หากินน้ำพริกหนุ่มไปตะกี้ น้ำพริกหนุ่มแตงกวาหมูทอด
แล้วก็เดินมากินข้าวต่อที่ร้านคุณพ่อนะคะ
ก็เดินมากินข้าวอีก เคล็ดลับ ความ
นี่คนถามว่าเห็นเม้นหนูไหมพี่หมากเห็นเม้นหนูไหมเห็นเม้นหนูไหมเห็นเม้นหนูไหมเห็นเม้นไม่ใช่
ไม่ใช่ ละ พี่อ่านไม่ออกจริงครับระยะขนาดนี้ครับไม่ไหว
เดินไปกินข้าวไกลจังจะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ทันทรอนทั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 น สวัสดีค่ะ
ดีครับ เนี่ยจริงๆโยคะตรงนี้น่าเล่น
ไม่เราเป็นคนเล่นโยคะไม่ได้เราเป็นคนสติแล้วก็เป็นความ
นี่เคยไปมารอบหนึ่งโอ้เหงื่อเสื้อเปียกเลยนะ
ไม่เอาอ่ะสมาธิสั้นนะแกโยคะโยทะเฉยโยทะคืออะไร ติดคลื่นชีวิตมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
หมากน่ารักมากเลย ถึงแล้วนี่คือร้านประจำ สารานสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะพ่อ เปิดมาเป็นร้านเป็นไทยเกาหลีว่ะ
ยังชอบเกาหลีอยู่เหรอครับ
ตึง นี่พ่อ พอสค่ะ
ไลฟ์อยู่พ่อไลฟ์อยู่
ไลฟ์
เล่นกันอยู่
เล่น อยู่ร้านคุณพอชนะคะ
กับข้าวที่นี่อร่อยมากนะครับ
วันนี้ไม่สดวันนี้เราแต่งหน้าเราไม่ได้เราแต่งหน้าเราไม่ได้หน้าสดวันนี้
พ่อกินสลัด กุ้งเหมือนเดิมครับ
ไม่ใส่หอมแกใส่เหรอ
ใส่เดี๋ยวเรากินเอง